เจ็ดยี่ห้อกลูต้าในเซเว่นยี่ห้อไหนขาวสุด สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเช็คเรตติ้งนะคะ ว่ากันด้วยเรื่องกลูต้าในเซเว่นยี่ห้อไหนขาวสุด เป็นกลูต้าในรูปแบบกินนะคะ เป็นอาหารเสริมเป็นวิตามินเนาะ มองว่าเรื่องขาวของคนไทยเนี่ยเรื่องใหญ่ เพราะว่านอกจากพื้นผิวเราส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีค่อนไปทางผิวเอเชียเนาะผิวคล้ำ แล้วเรายังมาเจอแสงแดด รังสี ยู วี ที่มันโอ้โหร้อนมากนะคะบ้านเรา เมื่อผิวหนังเราโดนรังสี ยู วี นะคะ มันก็จะกระตุ้นให้เซลล์เมลาโนไซต์เนี่ยกระตุ้นการสร้างเมลานินก็คือเม็ดสีผิวนั่นแหละ โดยมีเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นหูอยู่ก็คือเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ เมื่อสร้างเมลานินแล้วเมลานินก็จะถูกส่งมายังผิวชั้นบนของเราเนาะทำให้เห็นเป็นสีคล้ำขึ้นดำขึ้นนะคะ จริงๆการป้องกันการสร้างเม็ดสีผิวมันมีอยู่หลายวิธี แต่ว่าการกินกลูต้าก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่ก็มักจะนิยมแล้วก็ถือว่าฮิตฮอตอยู่ช่วงหนึ่งยาวมาจนถึงปัจจุบันเลยนะ ซึ่งก่อนที่วันนี้หม่องจะชวนคุณคุณเช็คสูตรกลูต้าไทโอนที่ขายในเซเว่นเนี่ยนะคะ เดี๋ยววันนี้หม่องแจ้งข่าวนิดนึงก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ที่ในช่วงเช็คเรตติ้งเนี่ยเราจะมีการแจกของรางวัลให้กับแฟนตัวยงนะคะ ก็จะแจกให้เป็นตัวเลอซาชานะคะ แล้วก็มีอีกตัวก็คือตัววาจีเนี่ยนะคะ ที่จะแจกให้เนี่ยวาจีเนี่ยหม่องเคยรีวิวไว้นานแล้วเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับล้างจุดซ่อนเร้นนะ ก็ช่วยทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นแบบอ่อนโยนนะคะ คนที่มีปัญหาตกขาวผิดปกติ หรือคนที่รู้สึกว่าใช้น้ำเปล่าแล้วไม่มั่นใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้เป็นตัวนี้ได้นะคะ ให้สองตัวเลยต่อหนึ่งรางวัลวันนี้มีสองรางวัลแจกนะคะสำหรับคุณคุณทาง Facebook ที่เป็นแฟนตัวยงแล้วก็ทาง YouTube เช่นเคย เดี๋ยวบอกกติกาตอนท้ายเนาะมาเข้าเรื่องของเราต่อว่า
Okay.
วันนี้หม่องจะพาคุณคุณมาเช็คเรตติ้งกลูต้าไทโอนที่ขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ว่ามีสูตรไหนน่าสนใจสูตรไหนน่าโดนบ้าง ซึ่งรวมมาให้แล้วทั้งหมดวันนี้เจ็ดสูตรนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเช็คสูตรกันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราพูดถึงกลูต้าไทโอนนิดนึงนะ คุณคุณรู้นะว่ากลูต้าไทโอนเนี่ยมีส่วนทำให้ผิวขาวใสได้ มีงานวิจัยพบว่าถ้ารับประทานกลูต้าไทโอน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยค่ะช่วยให้ผิวขาวใสขึ้นได้ภายใน สี่ สัปดาห์นะ บอกไว้ก่อนว่ารีวิวนี้เราเน้นเช็คที่สูตรเป็นหลัก เพราะว่าบางยี่ห้อหม่องต้องยอมรับเลยว่าหม่องไม่ได้ทานเองนะคะ แต่ก็จะมีบางยี่ห้อที่หม่องเคยทานมาแล้ว ก็เลยว่าเอาที่สูตรเป็นหลักดีกว่าเนาะ วันนี้กลูต้าไทโอนในเซเว่นที่ยกมามีทั้งหมด เจ็ด สูตรด้วยกันนะคะ มียี่ห้ออะไรบ้างไปดูเลยค่ะ สูตรแรกเป็นตัวกลูต้าแม็กซ์นะคะ กลูต้าแม็กซ์เนี่ยคุ้นชื่อคุ้นหูกันอยู่เนาะ ในสูตรเนี่ยมีสาร whitening หลักๆ ที่หม่องว่าโอเคเนี่ยอยู่สองตัวนะคะ ตัวแรกก็คือกลูต้าไทโอน ก็ไปช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวนะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ แต่ว่าสูตรเนี้ยเขาใช้กลูต้าที่เป็นโมเลกุลใหญ่ พูดง่ายๆคือใช้กลูต้าตรงๆเลยนะคะ มันมีรายงานว่ากลูต้าที่กินเข้าไปเนี่ยยังไงก็ต้องถูกย่อยโดยกระเพาะอาหารอยู่ดี ดังนั้นหลายๆยี่ห้อจึงมักจะใส่สารตั้งต้นของกลูต้าไทโอนเข้ามาด้วยนะคะ เพราะมองว่าอาจได้ผลดีกว่าการกินกลูต้าตรงๆ แต่ว่าสูตรนี้ใช้กลูต้าตรงๆนะคุณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม สาร whitening อีกตัวที่ใส่เข้ามาและน่าสนใจก็คือตัว pine bark extract ค่ะ หรือว่าสารสกัดจากเปลือกสนเนาะ มีรายงานว่าช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิว ลดความหยาบกร้านของผิวช่วยผิวเรียบเนียนขึ้น จากรูปเนี้ยค่ะ เป็นการทดลองการทานสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส สามสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ อันนี้เขาทดลองในคนไข้ที่มีปัญหาผิวเนี่ย หนึ่งร้อย ร้อยสิบสอง คนเป็นเวลา หก เดือนนะคะ ผลพบว่ากระลดลงริ้วรอยลดลงนะแล้วผิวดูตึงใสขึ้น ปริมาณสารสกัดจากเปลือกสนที่สูตรกลูต้าแม็กใส่เนี่ยก็คือ สามสิบ มิลลิกรัมก็พอๆการทดลองนี้นะคะ ที่เหลือในสูตรก็จะเป็นสารสกัดจากพวกผลไม้ต่างๆนะคุณคุณก็มาช่วยต้านอนุมูลอิสระกลูต้าแม็กราคา เก้าสิบเก้า บาทได้ เจ็ด แคปซูลนะคุณคุณก็ตกแคปซูลละประมาณ สิบสี่ บาทสำหรับสูตรในเรื่องของความขาวกระจ่างใสเนี่ยส่วนตัวหม่องให้ที่สี่เต็มสิบค่ะ อย่างที่บอกว่ากลูต้าที่ใส่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะของสารตั้งต้นเป็นกลูต้าไทโอนตรงๆเลยที่ใส่เข้ามานะคุณถึงจะมีสารสกัดจากเปลือกสนเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะคะ แต่ว่าปริมาณสารสกัดจากเปลือกสนที่ใส่เข้ามาเนี่ยหม่องยังถือว่ามันอาจจะเท่างานวิจัยนะแต่หม่องยังถือว่าน้อยเพราะว่าถ้าตามงานวิจัยจริงๆมันก็ต้องกินยาวเหมือนกันหกเดือนนะถึงจะรู้สึกว่าได้ผล สูตรที่สองคือตัว คอลลี่ กลูต้า C Plus ค่ะ สูตรนี้ก็มี whitening หลักๆอยู่สองตัวเช่นกันนะคะ ตัวแรกก็คือ แอล กลูตาไทโอน แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเป็นตัว L-cysteine ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนนะ ใส่สารตั้งต้นมาแค่ตัวเดียวนะคะสูตรนี้ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าข้อดีของการที่ใช้สารตั้งต้นเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบที่พร้อมจะดูดซึมแล้ว มันก็จะไปประกอบร่างในร่างกายกลายเป็นกลูตาไทโอนอีกที แต่ว่าเขาใส่มาแค่ตัวเดียวไง นอกจากนี้ในสูตรยังมี ascorbic acid citrus bioflavonoid แล้วก็มีสารสกัดจากทับทิมนะคะที่มาช่วยกันในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ราคา แปดสิบเก้า บาทมีทั้งหมด เจ็ด แคปซูลนะคะ ทานวันละ หนึ่ง เม็ดนะก็ตกเม็ดละประมาณ สิบสาม บาท ก็ถูกกว่าสูตรกลูต้าแม็กนิดนึง แต่สำหรับหม่องในเรื่องของความขาวใสสำหรับสูตรนะคะ ส่วนตัวเนี่ยหม่องให้ ห้า เต็ม สิบ ค่ะ อย่างที่บอกว่าสูตรนี้ใส่กลูต้ามาเหมือนกับสูตรกลูต้าแม็กนะ แต่ว่ามีเพิ่มเข้ามาคือเขามีสารตั้งต้นในการผลิตกลูต้าไทโอนมาด้วย หนึ่ง ตัว แต่ก็ใส่มาแค่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ ไม่ได้ใส่มาเยอะมาก แถมมีสารพวกวิตามินซีต่างๆเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีผลทำให้ผิวขาวใสขึ้นได้ด้วยเนาะ สูตรที่สามเป็นกลูต้าวิซ่าคอมเพล็กซ์แปดร้อย plus Rice Extract นะ สาร whitening หลักๆเนี่ยเขามีอยู่ สอง ตัวนะคะ ตัวแรกเขาเรียกว่ากลูต้าคอมเพล็กซ์ซึ่งในกลูต้าคอมเพล็กซ์เนี่ยเขาเป็นการรวมกันของกลูต้าไทโอนแล้วก็สารตั้งต้นของกลูต้านะคะ แน่นอนเลยว่ามันก็ต้องประกอบไปด้วย แอล กลูตาไทโอน L-cysteine L-glutamine L-glycine รวมทั้งหมดเนี่ยได้ แปดร้อย มิลลิกรัม ถือว่าเยอะพอสมควรนะคุณ ก็มาช่วยให้ผิวขาวใสได้นะคะ ก็ถือว่าครบนะ ใส่สารตั้งต้นของกลูต้ามาครบนะคะ แล้วก็มีตัวกลูต้าไทโอนจริงๆด้วย สาร whitening ตัวที่สองก็คือ rice extract นะคะ หรือว่าสารสกัดจากข้าวนะ ก็ไปยับยั้งการสร้างเอนไซม์ไทโรซิเนสได้ ช่วยให้ผิวขาวใสขึ้นนะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วยค่ะวิซ่ากลูต้าคอมเพล็กซ์แปดร้อยเนี่ยราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ด เม็ดนะคะ ก็ตกเม็ดละประมาณ ยี่สิบสี่ บาทอะข้อดีหมองว่าอย่างที่บอกว่าเขาใส่กลูต้ามาครบนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสูตรที่ช่วยในความขาวกระจ่างใสเนี่ยหมองให้ แปด เต็ม สิบ นะ แต่ราคาก็แพงขึ้นมาเท่าตัวกว่า สอง สูตรแรกที่หมองรีวิวไป คือสูตรนี้นะหมองว่าถ้าจะให้เจ๋งแบบเต็ม steam เลยนะ ก็คือใส่วิตามินซีวิตามินอีมาเยอะกว่านี้ค่ะ จะถือว่าโอเคมาก ต่อไปสูตรที่สี่นะคะ ก็คือ โรจูคิส ทรี เอ็กซ์ กลูต้าซี อะเซเรรานะ สูตรนี้ก็จะแปลกกว่าสูตรอื่นๆนิดนึงนะคะคุณตรงที่ในหนึ่งซองเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สาม เม็ดด้วยกัน ซึ่งแต่ละเม็ดเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่มันจะไม่เหมือนกันนะ เม็ดแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ whitening นะเขาเรียกว่าสูตรหนึ่งเนาะ มี whitening อยู่ สอง ตัวก็คือมีตัว แอล กลูตาไทโอนนะเป็นกลูต้าจริงๆนะ แล้วก็มีสารตั้งต้นของกลูต้าไทโอนเนี่ยเพิ่มเข้ามานะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ L-cysteine ส่วนสูตรที่สองก็จะเป็น มาช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะก็คือจะมีตัว olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกที่มีสารไลโคปีนนะคะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ส่วนสูตรที่สามหรือว่าเม็ดที่สามเนี่ยค่ะจะมีสองสารหลักๆที่เด่นๆนะคะก็คือมี citrus synthesis extract หรือสารสกัดจากพวกส้มแดงเนี่ยค่ะแล้วก็มี acerola cherry extract acerola cherry ก็เป็นผลไม้ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินซีเนี่ยสูงวิตามินซีก็มาช่วยในเรื่องของความขาวใสแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระเนาะสูตรนี้เนี่ยนะคะซองละสามสิบเก้าบาทมีสามแคปซูลนะคุณคุณมันต้องทานวันละสามเม็ดก็คือทานหนึ่งซองนี่แหละนะคะมันก็ตกวันละสามสิบเก้าบาทก็ถือว่าแรงเมื่อเทียบกับสูตรอื่นๆนะคะในเรื่องของการเป็นสูตรที่ให้ความขาวกระจ่างใสเนี่ยสูตรนี้หมองให้ห้าเต็มสิบเพราะว่าทางฝั่งกลูต้าไทโอนเนี่ยเขาใส่มาแบบหมองว่าน้อยอ่ะเมื่อเทียบกับสูตรอื่นแล้วก็อาจจะมีพวกสารสกัดที่ให้วิตามินซีอย่าง acerola cherry หรือว่าสารสกัดจากส้มแดงเงี้ยนะคะแต่หมองก็มองว่าเมื่อเทียบให้ได้ปริมาณวิตามินซีจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่เนาะอีกอย่างวิตามินซีก็เป็นอะไรที่เสื่อมสลายง่ายนะแต่ว่าสูตรเนี้ยเขาเป็นซองใสอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยกันแสงนะคะก็อาจจะต้องระวังว่าวิตามินซีที่หายไปจากการที่มันโดนแสงเนี่ยไปเท่าไหร่อันนี้เราไม่รู้นะคือจริงๆควรจะเป็นซองทึบนะคะสูตรที่ห้าก็คือกลูต้าฟอสต้าค่ะกลูต้าฟอสต้าเนี่ยมี whitening ซึ่งเป็นกลูต้าไทโอนหลักๆอยู่สี่ตัวนะคะก็คือมีตัวกลูต้าแล้วก็สารตั้งต้นของกลูต้าอีกสามตัวสูตรนี้ยังใส่ ascorbic acid นะ acerola cherry extract ซึ่งสองตัวนี้ให้วิตามินซีเนาะแล้วก็มี pine bark extract ก็คือสารสกัดจากเปลือกสนที่มาช่วยให้ผิวขาวใสได้ด้วยนะคะหนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบบาทมีทั้งหมดสิบเม็ดให้ทานวันละสองเม็ดก็ตกประมาณวันละห้าสิบบาทนะคะหนึ่งวันเนี่ยดูราคาว่าน่าจะแรงพอสมควรว่าวันละห้าสิบบาทอะเนอะแต่ว่าถ้ากินให้ได้แบบแบบที่เขาว่าจริงๆเนี่ยค่ะมองว่าโอเคเลยนะเพราะปริมาณสารหลายๆอย่างเนี่ยถือว่าดีแต่ถ้าเทียบแบบเม็ดต่อเม็ดจากการที่เรารีวิวเนี่ยนะคะสำหรับสูตรนี้ในเรื่องของความขาวกระจ่างใสเนี่ยมองให้เจ็ดเต็มสิบค่ะสูตรที่หกก็คือตัวกลูต้าพลัสโดนัทค่ะ whitening หลักๆที่เป็นกลูต้าไทโอนเนี่ยมีตัวเดียวนะคะก็คือตัว แอล กลูต้าไทโอนเลยไม่มีสารตั้งต้นนะแล้วก็มีวิตามินซีที่อยู่ในรูปของโซเดียม ascorbate นะคะใส่มาหกสิบมิลลิกรัมก็ plain ๆมากเลยนะคะไม่ได้เยอะไม่ได้หวือหวาแล้วก็มีตัว tomato powder ก็เป็นพวกผงมะเขือเทศอะไรเงี้ยค่ะซึ่งประกอบไปด้วยสารไลโคปีนนะคะใส่มาสองร้อยมิลลิกรัมนะก็ไปทำงานร่วมกับวิตามินซีในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยเป็น anti-aging ได้ด้วยราคาเก้าสิบเก้าบาทได้สิบแคปซูลนะตกแคปซูลละเกือบสิบบาทเนาะสูตรเนี้ยหมองมองว่าในเรื่องของความขาวใสคือมีแค่สามตัวจริงๆเลยนะไม่ได้มีอย่างอื่นเข้ามาเหมือนสูตรอื่นนะหมองให้ที่สามเต็มสิบแล้วกันแถมกลูต้าที่ใส่มาเนี่ยก็เป็นกลูต้าที่โมเลกุลค่อนข้างใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นแต่ก็อย่างที่ว่าราคาเขาตกเม็ดละสิบบาทนะราคาก็ไม่ได้แรงมากนะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีงบน้อยแล้วอยากเริ่มกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะสูตรที่เจ็ดนะคะก็คือ แอล กลู กลู พลัส เจจูวิต้านะสูตรนี้หมองเคยกินแล้วก็เคยแบบรีวิวรวมไปแล้วนะคะไว้ที่เนี่ยหลักมีทั้งหมดอยู่สี่ตัวด้วยกันก็คือมีกลูต้าไทโอนแล้วก็สารตั้งต้นอีกสามตัวคือถ้าเรารวมสารตั้งต้นของกลูต้าไทโอนของสูตรนี้ที่ใส่มาทั้งหมดสามตัวรวมปริมาณเนี่ยมันจะไปเท่ากับตัวสารตั้งต้นที่ใส่ในรูจูคิดแค่ตัวเดียวอะค่ะคือก็ไม่ได้ใส่มาเยอะมากว่างั้นเถอะสูตรนี้มี pine bark extract หรือว่าสารสกัดจากเปลือกสนนะคะมาช่วยผิวขาวกระจ่างใส มี Citrus Sinensis Extract นะสารสกัดจากพวกส้มแดงนะคะก็มาช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยผิวกระจ่างใสเช่นกันราคายี่สิบเก้าบาทหนึ่งซองมีสองเม็ดนะคุณคุณทานวันละเม็ดก็ตกวันละประมาณสิบห้าบาทนะคะในเรื่องของการเป็นสูตรให้ความขาวใสเนี่ยหม่องให้ที่หกเต็มสิบแล้วกันเพราะถือว่ากลางๆนะสารตั้งต้นกับกลูต้าไทโอนใส่มาครบนะคะมีสารสกัดอย่างอื่นที่ช่วยในเรื่องของความขาวใสแต่ว่าอย่างที่บอกว่าปริมาณมันก็ไม่ได้แบบเวอร์วังไงเพราะฉะนั้นการจะกินให้เห็นผลในเรื่องของความขาวใสอาจจะต้องกินเบิ้ลระยะเวลานานพอสมควรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะเห็นผลแล้วสรุปว่าสูตรไหนดีที่สุดวิตามินอาหารเสริมที่เป็นสูตรกลูต้าไทโอนเนี่ยนะคะถ้าดูจากที่ส่วนประกอบเป็นหลักอย่างที่บอกว่าหมอไม่ได้กินทุกตัววันนี้เราเน้นกันวิเคราะห์ที่สูตรแล้วกันนะคุณคุณถ้าเราเช็คจากที่สูตรแล้วติดเรทเป็นเหตุให้ต้องซื้อในวันนี้นะต้องยกให้ตัววิซ่ากลูต้าคอมเพล็กซ์แปดร้อยนะคะเขาก็ plus ตัว rice extract ไปด้วยนะคะสูตรนี้เพราะอย่างที่บอกว่าเขาใส่กลูต้าไทโอนมาครบมีสารสกัดที่มาช่วยเรื่องความขาวใสแล้วก็ปริมาณเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเมื่อเทียบกับสูตรอื่นนะแต่ราคาเขาก็ไม่ได้ถูกซะทีเดียวแต่ว่าก็หมองมองว่าก็ไม่ได้แพงเวอร์นะคะก็ถือว่าเป็นอีกสูตรที่น่าลองอ่ะวันนี้เรามีแจกรางวัลนะคะสำหรับคุณคุณที่เป็นแฟนตัวยงเช่นเคยเลยทาง Facebook นะคุณคุณที่เป็นแฟนตัวยงหมอแจกให้ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะเอ่อก็คือเป็นตัวเลอซาชากับตัววาจิตนะเออเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับล้างจุดซ่อนเร้นนะคะสำหรับคุณคุณที่เป็นแฟนทาง YouTube ทาง YouTube เนี่ยหมอขอให้เข้ามาร่วมสนุกในการคอมเมนต์หน่อยนะว่าเคยกินกลูต้าไทโอนไหมแล้วชอบสูตรไหนนะอาจจะไม่ใช่สูตรที่หมอรีวิวก็ได้นะคะลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะอย่าลืมใส่ชื่อ Facebook เพื่อที่จะให้ทีมงานเนี่ยเข้าไปส่องได้ถูกด้วยนะแล้วก็หมอขอนิดนึงสำหรับคุณคุณที่เป็นทาง
Okay.
YouTube นะคะรบกวนแชร์คลิปนี้ไปทาง Facebook ของคุณด้วยเนาะอย่าลืมเปิด Facebook เป็นสาธารณะนะคะเดี๋ยวสุ่มเลือกผู้โชคดีก็แจกให้เลยนะคะหนึ่งรางวัลสำหรับใครที่มองหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเครื่องสำอางที่ช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใสอยู่อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยาหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์แบบคนที่คุณคุณรักสำหรับวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วนะคะ